สวัสดีครับ ช่างอั๋นเซอร์วิสอำนาจเจริญนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ อยากจะออกมาเตือนเกี่ยวกับ ท่าน ที่มีรถ สามล้อไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าให้กับบุตรหลานหรือว่า กับ คนแก่คนเฒ่าคนแก่ไว้ใช้นะครับ เตือนเรื่องอะไรครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับ รถ จักรยานสองล้อไฟฟ้านี่ครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็นู่นครับที่อยู่ในบ้านนะครับ คือนะครับ ท่านใดที่มีรถไฟฟ้านะครับ อยากเตือนเกี่ยวกับการชาร์จแบตนะครับ โดยการใช้เครื่องชาร์จเนี่ยครับ ไม่ควรชาร์จแช่นะครับ คือเขาเต็มแล้วต้องดึงออกครับ ไม่ควรชาร์จตอนนอนนะครับ ทำไมอะครับ เพราะว่าถ้าตัวชาร์จไม่ตัดนะครับ จะทำให้ อะไรครับ มาดูครับ อันนี้ให้ดูแบบชัดๆนะครับ นี่รถสามล้อไฟฟ้าคันนี้นะครับ รุ่นนี้ ใช้กำลังไฟทั้งหมด 60 โวลต์ครับ 60 โวลต์ก็ต้องใช้แบตเตอรี่ 5 ลูก 48 โวลต์ใช้แบตเตอรี่ 4 ลูกนะครับ นี่ ผลของการ ชาร์จก่อนนอนครับ เมื่อหลับแล้วหลับลึกนะครับ ก็ทำให้ แบตเตอรี่ บวมครับ เพราะว่าตัวชาร์จเขาไม่ยอมตัดนะครับ เมื่อเขาไม่ยอมตัดระบบการชาร์จไฟนะครับ แบตเตอรี่ก็เกิดการร้อนครับ เกิดความร้อน เมื่อเกิดความร้อนสะสมทุกวันทุกวัน วันไหนร้อนมากนะครับ เช่นช่วงนี้นะครับ อากาศจะร้อนมากครับ ทำให้แบตเตอรี่บวมเห็นไหมครับ บวม บวมทั้ง 5 ลูกเลยครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เลยทำให้ แบตเตอรี่เสียหาย ถามว่าแพงไหมครับ แบตเตอรี่ 5 ลูกรวมกันนะครับ แพงกว่าแบตเตอรี่ รถเก๋งรถปิกอัพอีกนะครับ 5 ลูกรวมกันนะครับ เพราะเราจะซื้อแค่ลูกหนึ่งมาเปลี่ยนไม่ได้ครับ ซื้อ 3 ลูกไม่ได้ครับ เขาใช้ 5 ลูกก็ต้อง 5 ลูก เขาใช้ 4 ลูกก็ต้อง เปลี่ยน 4 ลูกครับ นี่นะครับ ผลของการชาร์จตอนนอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้นะครับ แนะนำให้ ชาร์จ ตอนที่เราตื่นนะครับ สมมุติว่าเราชาร์จ 3 ชั่วโมงเต็ม เราจำไว้นะครับเครื่องเราชาร์จ3ชั่วโมงเต็ม เราก็ควรตั้งเวลาไว้3ชั่วโมงปุ๊บ เราดึงออกเลยนะครับถ้าเกิดเครื่องชาร์จมีปัญหา เราจับเวลาแค่3ชั่วโมง ก็คือถอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนเครื่องชาร์จใหม่ๆจะไม่มีปัญหาจะมีปัญหาตอนหลังๆก็คือเครื่องชาร์จเก่าแล้วนะครับ พอเสร็จปุ๊บ ถ้าแบตเตอรี่ไม่เสียหายก่อนนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ไม่เสียหาย ส่วนที่จะเสียหายตามมาก็คือระบบไฟครับ ก็คือเกิดความร้อนในสายไฟนะครับ เขาก็มีการละลายรถคันนี้นะครับ ระบบไฟ เสียหายครับ ไม่ตอนนี้ผมกำลังไล่ระบบไฟอยู่นะครับ ก็คือไล่ยากครับเพราะว่าสายไฟเขาเยอะมาก ถ้า ระบบสายไฟเสียหายก่อนที่จะมาถึงกล่องก็โชคดีไปครับ ถ้า กล่อง ยังไม่เสียหายก็อาจจะมีผลกระทบถึงมอเตอร์ครับ นี่นะครับสาเหตุของตัวนี้ไม่ดีครับตัวเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่ามีผลกระทบทั้งรถนะครับเพราะว่าเขาชาร์จอย่างเดียว บางทีกลางคืนไฟตกเขาก็ยังชาร์จ พอเขาชาร์จไฟไม่เต็มแบตเตอรี่ก็คือรับไฟเข้ามาไม่เต็มนะครับ ทำให้ผลพ่วงก็คือแบตหนึ่งแบตเตอรี่เสียหายสองอาจจะกระทบไปถึงระบบสายไฟมาหากล่อง หรือผลกระทบยาวไปถึงมอเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นอยากฝากเตือนนะครับไม่ควรชาร์จก่อนนอนนะครับเพราะถ้าหลับลึกแล้วก็คือ เราชาร์จ 7-8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าอันตรายนะครับ รถดีๆอาจจะเสียหายได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ชาร์จ ตอนที่เราตื่นนะครับ ชาร์จ 3 ชั่วโมงเต็ม เราก็ ควรชาร์จแค่ 3 ชั่วโมงแล้วดึงออกเลยครับได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับถ้าเครื่องใหม่ๆชาร์จ 3 ชั่วโมงเต็ม 4 ชั่วโมงเต็ม 5 ชั่วโมงเต็ม ก็คือเขาจะตัดแต่เครื่องเก่า ไม่มีความแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเคยชาร์จ 3 ชั่วโมงเต็มก็ดึงตอน 3 ชั่วโมงถอดปลั๊กออกเลยนะครับ เคยชาร์จ 5 ชั่วโมงเต็มก็ 5 ชั่วโมงปุ๊บถอดออกเลยนะครับ เพื่อรักษาสภาพแบตเตอรี่และระบบไฟในรถครับฝากไว้ด้วยครับ